รู้ไหมครับว่าที่ผ่านมากว่าจะได้ผลิตภัณฑ์ที่หน้าตาน่ารับประทานแบบนี้ต้องลุ้นขนาดไหน กังวลว่าวันนี้แดดจะร้อนเกินไปไหม กังวลว่าวันนี้ฝนตกแล้วความชื้นสูงเกินไปหรือเปล่า กังวลว่าวันนี้มีธุระต้องออกไปข้างนอกจะทำอย่างไร เราจะไม่ต้องกังวลกับปัญหาเหล่านี้อีกต่อไป
ฮะ
<laughs> ไม่ต้องอึ้งครับพี่ เราขอแนะนำ Solar Greenhouse Dryer Platform หรือ SGD Platform แพลตฟอร์มที่จะช่วยผู้ประกอบการเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานระบบอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ อธิบายให้เข้าใจกันก่อนนะครับ กระบวนการอบแห้งด้วยโรงอบพลังงานแสงอาทิตย์แบบเรือนกระจก หรือพาราโบลาโดม จะมีประสิทธิภาพและควบคุมคุณภาพสินค้าให้สม่ำเสมอได้นั้น ต้องสามารถระบายอากาศจากภายในโดมออกสู่ภายนอกให้เหมาะสม ตามลักษณะของผลิตภัณฑ์แต่ละชนิดที่แตกต่างกัน เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ และสามารถเพิ่มมูลค่าให้สูงขึ้นได้ SGD Platform ของเราจึงจะเข้ามาช่วยให้ วันที่แดดแรงร้อนเกินก็ระบายความร้อนส่วนเกินได้ วันที่ฝนตกความชื้นสูงเกินก็ระบายความชื้นออกไปได้ ไฮไลท์สำคัญคือสามารถดูข้อมูลอุณหภูมิและความชื้นได้แบบเรียลไทม์จากทุกที่ SGD Platform จะทำงานเชื่อมโยงร่วมกัน 3 ส่วนได้แก่ IoT System คืออุปกรณ์สำหรับตรวจวัดข้อมูลที่สำคัญภายในโรงอบ เช่นอุณหภูมิ ความชื้นอากาศ และการใช้พลังงาน แล้วส่งข้อมูลไปยังส่วนกลางหรือ Data Center ซึ่งเป็นแหล่งรวบรวม Best Practice ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการอบแห้ง เพื่อวิเคราะห์และประมวลผล จากนั้นระบบจะรายงานผลและคำแนะนำในกระบวนการอบแห้งไปยังผู้ประกอบการแบบ Real Time บน SGD Application จึงทำให้ SGD Platform ของเรา มีโปรแกรมอบแห้งอัตโนมัติ ที่ควบคุมพัดลมระบายอากาศให้ทำงานตามค่าอุณหภูมิ และความชื้นอากาศที่เหมาะสมกับชนิดและประเภทของผลิตภัณฑ์ หรือเลือกใช้โปรแกรมอบแห้งแบบกำหนดค่าเอง เพื่อให้พัดลมระบายอากาศทำงานตามที่ต้องการ หรือจะเปิดปิดพัดลมระบายอากาศจากระยะไกลก็ยังได้ แถมยังมีการรายงานแสดงข้อมูลปัจจุบัน และสถานะการทำงานของพัดลมระบายอากาศ และหากระบบตรวจวัดพบค่าอุณหภูมิและความชื้นที่สูงเกินกว่าที่ตั้งค่าไว้ จะมีการแจ้งเตือนไปยังแอปพลิเคชันให้ผู้ใช้ทราบ เราสามารถกดเสร็จสิ้นการอบแห้งผ่านแอปพลิเคชัน เมื่อได้ผลิตภัณฑ์ตามคุณภาพที่ต้องการก็ได้ และยังมีโหมดกลางคืน เพื่อสั่งการทำงานของพัดลมระบายอากาศได้ หากต้องการเร่งการผลิตหรือเพิ่มออเดอร์ ใช้งานได้หลายคนบริหารจัดการสมาชิกได้ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ระบบจะรายงานสรุปผลการอบแห้งที่สำคัญ และยังบันทึกข้อมูลเก็บไว้ย้อนหลัง 30 วัน เพื่อใช้เป็นแนวโน้มของข้อมูลในการวางแผนการผลิตสำหรับรอบต่อๆไปได้ ใช้งานจริงแล้วเป็นยังไงบ้างครับพี่ๆ
ก็ เรารับวัตถุดิบเข้ามาในวันหนึ่งก็ประมาณ 2 ตันนะครับฝนตกปัญหาเกิดขึ้นทำให้กล้วยเสียการระบายความชื้นนี่มีปัญหามากคือเราต้องใช้พัดลมในการเป่ากล้วยให้มันมีลดความชื้นเพราะว่าถ้าไม่ทำกล้วยเสียทันที
ก่อนหน้านี้เราจะไม่สามารถรู้ได้ว่าอุณหภูมิในตู้อบอยู่ที่เท่าไหร่ หลังจากที่ได้มีการติดตั้งระบบทำให้เราสามารถประเมินได้ว่าเราควรจะเปิดพัดลมระบายอากาศได้แล้วนะ ตรงนี้สามารถลดปัญหาของเสียไปได้พอสมควรค่ะ
ตอนนี้เฉลี่ยต่อวันก็วันละ 200 กิโล จริงๆแล้วเราสามารถผลิตได้ถึงวันละ 300 ข้าวแตนน่ะต้องมีความแห้งพอสมควรเพราะว่าในกระบวนการถัดไปต้องเอาไปทอด ถ้าแผ่นมันไม่แห้งการทอดมันก็จะไม่ฟู มีความชื้นสูงอย่างฝนตกภายนอกนะครับก็จะไม่ค่อยแห้งคือเราสามารถใช้แอปนี้สั่งการทำงานของตัวควบคุมโรงตากครับสามารถทำงานแบบออโต้ก็ได้เขาสามารถที่จะปิดเปิดพัดลมเองได้เมื่อถึงอุณหภูมิที่ตั้งไว้นะครับโดยภาพรวมนะครับความแห้งของตัวผลิตภัณฑ์สม่ำเสมอกันทุกล็อตการผลิตนะครับผมครับ
SGD Platform เป็นผลผลิตจากการวิจัยภายใต้โครงการแพลตฟอร์ม IoT สำหรับการตรวจวัด เพื่อปรับปรุงคุณภาพผลิตภัณฑ์ของวิสาหกิจชุมชน ที่หน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศ หรือบพข.ในแผนงานกลุ่มดิจิทัลแพลตฟอร์มให้งบประมาณสนับสนุนแก่คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ผลจากการทดลองใช้งาน SGD Platform ของสถานประกอบการเป้าหมายจำนวน 24 แห่งในพื้นที่ภาคเหนือพบว่า อุปกรณ์ IoT มีความเหมาะสมกับลักษณะการใช้งานที่มีอุณหภูมิสูง มีความแม่นยำของค่าที่อ่านได้ถึง 90% ประมวลและรายงานผลของระบบส่วนกลาง สามารถทำได้อย่างรวดเร็ว ภายในระยะเวลา 2 วินาที สามารถสั่งการและควบคุมพัดลมระบายอากาศได้ทั้งแบบอัตโนมัติ และตามคำสั่งที่ต้องการ ปัจจุบัน SGD Platform รองรับการอบแห้งผลิตภัณฑ์ที่สำคัญ และมีมูลค่าทางเศรษฐกิจของภาคเหนือ ได้แก่กล้วยตาก ข้าวแตน และสมุนไพรอบแห้ง เช่นตะไคร้ ใบเตย ไพล เป็นต้น โดยคาดว่าหากพัฒนาแพลตฟอร์มให้มีความแม่นยำ และครอบคลุมการอบแห้งผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายยิ่งขึ้น เช่นผลไม้ เนื้อสัตว์ ชา กาแฟ ข้าวเกรียบ ยางพารา จะสามารถรองรับการใช้งานระบบพาราโบลาโดมที่กระจายอยู่ทั่วประเทศได้ ควบคุมคุณภาพได้ วางแผนการอบได้ สร้างรายได้ สร้างงานในชุมชน ยกระดับผู้ประกอบการไทยให้แข่งขันได้ ทั้งในและต่างประเทศอย่างแน่นอน SGD Application อยู่ในระหว่างทดสอบการใช้งาน ผู้สนใจสามารถดาวน์โหลดเพื่อทดลองใช้งานฟรี ได้ทั้งระบบ Android และ iOS